นะคะ อันนี้คือต้น Eicher นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเหรียญเงิน Münze ก็คือเหรียญของเงินยูโรนะคะ นี่นะคะ ใหญ่มาก ต้นนี้ใหญ่มาก นะคะ ต้นนี้ ใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ